วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับคีย์บอร์ด TKL กันนะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ต้องเกริ่นก่อนว่าสำหรับคีย์บอร์ดในโลกใบนี้นะมันเยอะมากๆเลยนะฮะมีทั้งหลายไซส์หลายขนาดไปหมด ที่เราจะรู้จักกันเลยก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ full keyboard นั่นเองนะครับหรือคีย์บอร์ดแบบเต็มที่เราเห็นกันแบบทั่วไปนั่นแหละ จะมีขนาดอยู่ที่ 100% หรือว่ามีปุ่มทั้งหมด 104 ปุ่มด้วยกัน แต่สำหรับ TKL Keyboard นะฮะจะเป็นคีย์บอร์ดที่ตัด numpad หรือปุ่มตัวเลขทางด้านขวาออก ขนาดของคีย์บอร์ด TKL เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 80% ด้วยกัน หรือประมาณ 87 ปุ่ม บางเจ้าก็แบบ 86 หรือ 88 ก็แล้วแต่คีย์บอร์ดแต่ละเจ้านะครับ หรืออีกแบบหนึ่งเนี่ยคือคีย์บอร์ดแบบ 60% ที่จะมีปุ่มประมาณ 60 ถึง 62 ปุ่มอะไรประมาณนี้ จะไม่ค่อยนิยมในหมู่คนทั่วไปเท่าไหร่เพราะปุ่มมันน้อยเกินไป แต่จะนิยมในหมู่คนที่ชอบ custom มากๆเลย เรามาดูจุดเด่นของคีย์บอร์ด TKL กันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรกันบ้าง มาดูทีละข้อกันเลย ข้อแรกเนี่ยจะเป็นการประหยัดพื้นที่นั่นเอง โดยปกติแล้วถ้าเราใช้คีย์บอร์ดแบบ full เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกินพื้นที่บนโต๊ะของเราเป็นอย่างมากเลยนะเราจะต้องมีอุปกรณ์อย่างอื่นอีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเมาส์หูฟัง และผมเชื่อว่าอีกหลายๆคนเนี่ยคงไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน ถ้าเราใช้คีย์บอร์ดแบบ TKL เนี่ยเรายังจะสามารถกวาดเมาส์ได้แบบมากยิ่งขึ้นด้วยนะ อันนี้คือใครที่เล่นเกมแนว FPS เนี่ยถูกใจอย่างแน่นอน ข้อต่อมานะครับก็คือเมื่อปุ่มมันน้อยลงแล้วเนี่ยราคาก็จะถูกลงไปด้วย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเมื่อตัวคีย์บอร์ดเนี่ยสั้นลงก็จะตามมาด้วยความประหยัดที่มากขึ้นนั่นเอง ในเมื่อไม่มีปุ่ม numpad แล้วเนี่ยเรื่องของการผลิตก็จะใช้เวลาน้อยลง สวิตช์ที่ใช้ก็จะน้อยลง keycap ก็น้อยลงไปอีก ผู้บริโภคอย่างเราเราก็จะสบายกระเป๋าตามไปด้วยนะฮะ ได้ใช้คีย์บอร์ดแบบว่าถูกลง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูในเรื่องของฟังก์ชันด้วยนะ ข้อต่อมานะฮะก็จะเป็นในเรื่องของสรีระทางร่างกายเนี่ยจะดีขึ้นนั่นเอง จะเมื่อยน้อยลง ด้วยความที่คีย์บอร์ดเนี่ยมันสั้นลงระยะความห่างของมือในการพิมพ์เนี่ยก็จะแคบลงไปด้วย ต่างกับตอนที่เราใช้คีย์บอร์ดแบบ full keyboard จะต้องมีระยะห่างของมือเนี่ยมากขึ้นไหนจะต้องเอามือไปจับเมาส์อีก การใช้คีย์บอร์ดแบบ TKL เนี่ยจะถูกหลักสรีรศาสตร์มากกว่า ใช้งานได้นานกว่านั่นเอง ดีต่อสุขภาพนั่นเองนะฮะ ข้อสุดท้ายเลยนะก็จะเป็นในเรื่องของ custom นั่นเองสำหรับคีย์บอร์ดแบบ TKL เนี่ยจะนิยมมากเลยสำหรับคนที่ชอบ custom ผู้ผลิตหลาย ๆ เจ้าเนี่ยจึงทำจำนวนปุ่ม keycap เนี่ยตอบสนองแค่คนกลุ่มที่เล่น TKL เท่านั้น เพราะสามารถลดต้นทุนไปได้เยอะด้วยความที่ปุ่มไม่ได้เยอะมากนะฮะ เพราะเหตุผลนี้เนี่ยรูปแบบหรือสไตล์ของ keycap เนี่ยจะเยอะมากกว่าแบบ full keyboard เพราะแบบ full keyboard เนี่ยคนไม่ค่อยจะ custom กันมากนักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแค่ TKL แล้วก็แบบ 60% นั่นเอง สุดท้ายแล้วเนี่ยการเลือกใช้คีย์บอร์ดของเราเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราอยู่ดีนะครับว่าเราเนี่ยจะถนัดแบบไหนมากกว่า อาจจะถนัดคีย์บอร์ดแบบ TKL มากกว่า หรืออาจจะถนัดแบบเดิมที่เป็นแบบ Full มากกว่า อันนี้ก็อยู่ที่เราจะพิจารณานะครับสำหรับ X21 TKL นะครับก็รอดูฟังก์ชันมันแบบเต็มๆกันได้เลยนะครับในวันที่ 15 นี้แล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากไลค์แล้วก็ Follow ในเพจของเราด้วยนะครับ nubwo Gaming Gear แล้วก็ฝาก Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ nubwox Official นะฮะแล้ววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ